เทปนี้ เราพูดถึงสเตอร์ สิบสี่ สี่สิบ เปลี่ยนมาเป็น สิบสี่ สี่สิบสอง นะครับ เพิ่มขนาดของสเตอร์หลังมาโซ่ยังเป็น สี่สองแปด เดิมติดรถนะครับ ถ้าข้อมูลผมผิดพลาดยังไงก็ ขออภัยด้วยนะครับ ผมเข้าใจว่าสเตอร์เดิมของ Gen สองอ่ะข้างหน้ามันเป็น สิบสี่ เนาะ ข้างหลังมันเป็น สามสิบแปด ฟันนะครับ แต่ว่าก่อนหน้านั้นคือเรา ด้วยตัวพื้นฐานของรถเองอ่ะเป็นชุดไล่ข้าง เพิ่มกำลังอัดของ Nkracing นะครับ ทั้งท่อไอเสีย ไอ ดี แล้วก็กล่องชิปโปรจูนน้ำมัน แล้วก็ พวกระบบไฟ องศาไฟอะไรเขาก็จัดการให้เรียบร้อยนะครับ ผมใช้ สิบสี่ สี่สิบ นี่อยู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 ่เก็บข้อมูลอยู่นานเลยนะครับ แต่ว่าอันนี้ที่เปลี่ยนไปจากเทปก่อนหน้าคือยางเราเปลี่ยนด้วยนะ ต้องบอก condition นี้ด้วย ยางหน้าจะเป็นวีรับเบอร์กึ่งมัดนะครับ สองเจ็ดห้า สิบเจ็ด ข้างหลังก็จะเป็น สามร้อยสิบเจ็ด เอาวีรับเบอร์เหมือนเหมือนกัน วงล้อยังเป็นวงล้อเดิมทุกอย่างเดิมหมดเลยโช้คอัพเดิมนะครับ คือ จะลดขนาดมาจากตัวเดิมนะครับ ตัวเก่ามันใหญ่มากนะครับ ตัวนี้ดีขึ้นดีขึ้นมากทั้งเรื่องความเร็ว แต่ว่า look เขาจะไม่ aggressive เท่าตัวเก่านะครับ ต้องแล้วแต่สไตล์คนแต่งอะเนาะ พับโค้งได้ดีขึ้นนะครับ วิ่งทางดำ ไม่หอนดีขึ้นอยู่แล้วนั่นแหละครับ ก็ใช้มาประมาณอู้ทดสอบก็เป็นพันโลแล้วมั้งตัวนี้ครับ วิ่งเล่นๆ จับไมค์ไปไปมาๆนะครับ แล้วทีนี้มันมีความรู้สึกว่า กำลังมันเหลือครับ ที่ เดี๋ยวผมให้ให้ให้ดูกราฟอีกทีหนึ่งแล้วกันเพื่อเพื่อเพื่อจะให้เข้าใจนะครับกำลังนะมันเหลือ อย่างใน footage เนี่ย ให้สังเกตรอบที่ เจ็ดพันหนึ่งร้อย ถึง เจ็ดพันห้าร้อย รอบ ส่วนใหญ่ผมใช้รถอยู่แค่ประมาณนี้นะครับ ต้องเข้าใจก่อนนะครับว่ารถรถนี้มันเป็นรถ moped ลูกเล็ก รถเล็กนะครับ มันผมจะไม่ไปรอบเกิน แปดพัน นะครับ แล้วกำลังที่ เจ็ดพันหนึ่งร้อย ที่ เจ็ดพันห้าร้อย รอบ รู้สึกว่ามันมี แต่ว่ามันเติมแล้วมันไม่ มันเติมแล้วมันไม่มานะ คือเปิดคันเร่งไปจากคันเร่งผมใช้สมสมมติผมใช้อยู่แค่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย แต่เราเปิดไป แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยกำลังมันไม่ได้มาตามมือนะครับ ผมเลยคิดว่า เอ๊ะ น่าจะเพิ่มกำลัง โดยการย้าย power band ตัว torque ขึ้นมาเราอย่างที่เราทำได้คือย้ายสเตอร์นะครับ แต่ทุกครั้งที่เราเปลี่ยนยาง เราย้ายสเตอร์เนี่ย เราต้องกลับมาจูนรถใหม่อีกทีหนึ่งนะครับ ตัวช่วยในการจูนรถคือตัวกล่องชิปโปรเนี่ย เราสามารถจูนได้ real time ดูข้อมูลได้ real time เลยนะครับ ใช่ครับ remap มันทำได้นั่นแหละครับ แต่เพียงแต่ว่า remap มันคือการโยนไฟล์ไปทั้งรุ่น แล้วก็ต้องโหลดไฟล์มาจอดรถเสียบคอมโหลดไฟล์ แต่ตัวนี้มันคือ เราใช้มือถือแล้วเราก็จูนได้เลยนะครับ แต่จูนหนาจูนบางดูค่ายังไง เดี๋ยวผมจะมีคำตอบใน เบื้องต้นนะครับ เป็นการจูนเบื้องต้นในในวิดีโอนี้น่าจะน่าน่าจะเป็นข้อมูลสำหรับคนที่ใช้กล่องชิปโปรอยู่บ้างนะครับ ข้อมูลทั้งหมดที่ผมทำเทปนี้ขึ้นมาเนี่ย ผมต้องออกตัวก่อนนะว่าผมไม่ไม่ไม่ได้เป็นช่างนะครับ ไม่ไม่ได้มีความเป็นช่าง ไม่ได้มีความรู้ในการจูนรถเลย แค่อาศัยความน่าจะเป็นนะครับ เรื่องข้อมูลมันผิดถูกยังไงผมผมกราบขออภัยนะครับ แต่ว่า สามารถ เอ่อ คอมเมนต์ข้อมูลที่มันถูกต้องหรือว่าชัดเจนเติมกันไปได้นะครับ เอ่อในส่วนตัวนี้ แรงม้าในกราฟนะครับ ตัวเก่านะครับ ตัวที่ได dyno ที่ผมได้มาจาก เอ็น เค เนาะแต่ตัวนั้นจะเป็นยางใหญ่มาก แล้วก็เอ่อสเตอร์นี้ยังเป็น สิบสี่ สามสิบแปด ตัวติดโรงงานนะครับ แรงม้าจะอยู่แค่ เก้าจุดห้า ม้านะครับ คือจะอยู่ประมาณนี้แต่ว่ารอบเครื่องมันอยู่ที่ แปดพันสองร้อย นะครับ อันนี้คือรอบเครื่องที่ แปดพันสองร้อย มันก็จะไปตกอยู่ประมาณราวๆนี้นะ อันนี้อันนี้คือ peak สุดของแรงม้านะครับ แต่แรงบิดตัวนั้นคือสเตอร์เก่านะ ทีนี้ผมเปลี่ยนมาเป็น สี่สิบ คือก่อนหน้านี้ อ่า power band ตัว torque เนี่ย เส้นของ torque มันอาจจะอยู่ มันอาจจะอยู่ประมาณนี้แล้วมันอาจจะเริ่มตกนะครับ แต่ตัวนี้ผมอยากได้รอบ ที่มีกำลังที่ เจ็ดพัน อันนี้คือ เจ็ดพัน นะครับ ตั้งแต่ เจ็ดพัน ไปจนถึง แปดพัน นะครับ ประมาณเนี้ยราวๆ คือคือไม่ไม่ไปเกิน แปดพัน กราฟตัวนี้อาจอาจจะต่ำลงจากนี้นะครับ แต่ว่าอาจจะค่อยๆชูดขึ้นมา อันนี้จากการคาดเดานะ ไม่ได้มีหลักการอะไรนะครับ แล้วอาจจะอาจจะไปค่อยๆตกลงประมาณนี้นะครับ คือมีกำลัง เหตุผลที่ทำคือสิ่งนี้ครับ คือผมย่านที่เราใช้รอบคืออยู่ เจ็ดพัน ถึง เจ็ดพันห้าร้อย แปดพัน เอาไว้เร่งแซงนะครับ แต่ว่าแช่ยาวๆเนี่ยคือประมาณเนี่ย เจ็ดพันห้าร้อย เจ็ดพันสองร้อย เจ็ดพันห้าร้อย เจ็ดพันหกร้อย ประมาณนี้นะครับ ที่ความเร็วสูงสุดที่เขาทำได้เท่าไหร่ก็ว่ากันไปอีกทีหนึ่ง กลับไปที่ footage ที่เป็น setting ของอ่าสิบสี่ สี่สิบ นะครับ setting ก่อนหน้ากับยางตัวนี้นะครับ เอ่อดูที่ย่านความเร็วประมาณ เจ็ดพันหนึ่ง ถึง เจ็ดพันห้าร้อย นะครับ คือรอบ ที่มีกำลังในมือสูงสุดแล้วความเร็วสูงสุดที่ทำได้หน้าไมล์นะ จะอยู่ประมาณ เก้าสิบห้า ประมาณนั้นผมขี่แค่นี้นะครับ ที่ประมาณ เจ็ดพันห้าร้อย รอบ เจ็ดพันหกร้อย คือเติมได้แต่มันแกรกนะครับ เข้าใจคำว่าอาการแกรกไหม คือรถมันไม่มีกำลังแล้ว นะครับ ทีนี้เราผมผมรู้เลยแหละว่ามันมันต้องเปลี่ยนอยากได้แรงบิดแรงบิดที่รอบรอบเนี้ยย่านรอบที่ผมพูดถึงนี่นะ นั่นแหละครับโดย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 การเปลี่ยนสเตอร์ขึ้นมานะครับ สเตอร์ตัวนี้ ราคาอยู่ประมาณ สองร้อยหกสิบห้า บาท แต่ถ้าท่านไม่เปลี่ยนเป็น สิบสี่ สี่สิบสอง เหมือนที่ผมผมพูดเนี่ย คือขยับหลังมาสองฝั่ง มันทำได้อีกวิธีหนึ่งที่มันถูกกว่า คือลองเอาสเตอร์หน้ามาเปลี่ยนนะครับ สเตอร์หน้าคือลดเป็น สิบสาม มันก็เท่ากับ เพิ่มหลังไปเกือบเกือบสองฟันนะตามอัตราส่วน ไอ้เรื่องอัตราส่วนกำลังทดเนี่ยผมผมไม่ทราบเลยจริงๆนะแต่เท่าที่ที่คุยกับช่างคุยกับอะไรมาก็คร่าวๆก็คือสองแต่อาจจะไม่ถึงสองฟันจริงๆนะครับ ประมาณนั้นมันจะถูกกว่าข้างหน้าเอ่อสเตอร์ถ้าเราไป เปลี่ยนเองเอามาใส่เองนี่จะห้าสิบหกสิบบาทหรืออะไรประมาณนั้นแหละครับจะจะถูกกว่าเยอะค่าใช้จ่ายจะน้อยหน่อยนะครับ แต่ตัวนี้คือ อยากลองดูด้วยว่าที่ร้านเนี่ย ใกล้ๆบ้านเนี่ยเขาเขาเขามีสเตอร์ใหญ่ถึงขนาดไหนถึงที่ได้ยินมานี่คือสเตอร์ตัวเนี้ยมันเป็นสเตอร์น่าจะเบ้ารูเดียวกันกับของเวฟตัวเก่านะครับไม่ใช่ตัวล่าสุดนะ เวฟเก่าที่มี disc มั่งผมเท่าที่ผมเข้าใจนะเวฟร้อยยี่สิบห้าเก่าที่มี disc แต่ว่าด้วยความชัวร์เราก็คือถอดตัวเดิมนั่นแหละไปไปเทียบดูนะครับแล้วช่วงภาคหลัง แถวอย่างบ้านผมเนี่ยเขา เขามีคนที่เล่นสายวิบากสายปั้นอะไรกันเยอะนะครับต้องการสเตอร์ที่มันใหญ่ขึ้น เมื่อก่อนหาไม่มีนะอาจจะมีใหญ่สุดแค่สี่สิบ สี่สิบสองไม่มีหรอกสี่สิบห้าอย่าพูดถึงเลยนั่นแหละครับพอเราจะสั่งออนไลน์ปุ๊บเราก็ไม่รู้อีกว่า ตกลงมันเป็นสเตอร์ของอะไรกันแน่นะครับประมาณนั้นนะเป็นเป็นข้อมูลของสเตอร์นะครับแต่ทุกวันนี้หาได้ถามร้านแล้วมันไปได้ถึงสี่สิบห้านะครับแต่รถเราจะไปถึงไหม อาจอาจอาจจะไม่ต้องอาจจะจบที่ชุดนี้แล้วนะครับถ้าผมจะเปลี่ยนอีกรอบหนึ่งก็คืออาจจะลดหน้ามาเป็น สิบสามฟันแต่ทีนี้พอพอเราเป็นสิบสามฟันเนี่ย อ่าผมที่ผมคิดเองนะคือตรงนี้มันมันจะเล็กลงแล้วมันอาจจะ โซ่มันอาจจะลงไปขูด arm แต่ arm เนี่ยมันมียางตัวรองอยู่นะครับพลาสติกยางตัวนี้อาจอาจอาจจะสิ้นเปลืองไปหรือเปล่า ผมไม่แน่ใจนะครับอันนี้ต้องดูอีกทีนึง เจ็ดพัน ถึง เจ็ดพันห้าร้อย เนี่ยนะครับความเร็วมันจะทำได้อยู่แค่ประมาณนะครับแปดสิบห้าผมพูดแบบไม่เข้าข้างตัวเอง ที่ผมใช้นะที่ผมกล้าใช้นะแต่มัน top speed มันไปได้เก้าสิบห้า ถึงหนึ่งร้อยอยู่นั่นแหละครับแต่ในในหน้าปัดผมนี่มันมันก็ cap เอ่อดึงข้อมูลตัวมันเองมันไว้อยู่ที่หนึ่งร้อยสิบเก้านะครับแต่ว่าหนึ่งร้อยสิบเก้าเนี่ย ผมผมไม่รู้ผมไปขี่ตอนไหนหรอกอาจจะขี่ตามตูดรถเขาแล้วก็อาศัยลมดูดแล้วก็หมอบด้วยอะไรด้วยแต่ทีนี้ เซตด้วย setup นี้นะครับเราได้อยากได้แบบของนั่งชนลม เชิดคอโก้ปัญหาเลยนะครับแบบบิดอย่างนั้นกำลังกำ ทรงนั้นอ่ะรถมันมาทรงนี้อ่ะมันต้องขี่ทรงนั้นพูดก่อนนะครับว่ามันไม่ได้แรงเท่าเวฟร้อยยี่สิบห้านะ เป็นเวฟร้อยยี่สิบห้าด้วย aerodynamic ด้วยอะไรของเขามันจะมีบังลมมีอะไรต่ออะไรเข้ามาช่วยใน ในเรื่องนี้เยอะนะครับ ของเราเป็น moped ทรงเนี้ยขี่เลยนะแข้งชนลมหลังตรง ชนลมอย่างนั้นนะครับมันจะทำความเร็วไม่ได้อยู่แล้วแต่ว่าด้วยสไตล์ของเขานะครับความเร็วมันได้แค่นั้นแล้วก็ คันเร่งผมรู้สึกว่ามันคันเร่งนะมันมาอีกจากข้อมูลในหน้าปัดที่เราเห็นคันเร่งมันมาอีกแต่ทีนี้อมอมอมอุณหภูมิไปเรื่อยๆหนึ่งร้อยห้าสิบมันแกรกแล้วนะครับ มันแกรกหมายความว่าช่วงยูเทิร์นที่เราพับรถมาแล้วก็ออกตัวด้วยเกียร์สองดันความเร็วขึ้นไป มันจะมีเสียงแกรกที่หัวนะครับ ที่หัวอาการคล้ายๆกับพวกน้ำมันบาง แต่เดี๋ยวอันนี้อันนี้ผมผมจะพูดอีกทีหนึ่งแต่มันเป็นอาการของความร้อนสะสมในตัวเสื้อด้วยในหัวฝาด้วย แล้วก็อัตราทดมันมันไม่เพียงพอนะครับ ต่อรอบเครื่องกับน้ำหนักที่เราใช้นะครับ เราก็เลยจัดการเปลี่ยนเป็นสเตอร์เอ่อสี่สิบสองฟันข้างหลังเลยนะครับ จัดการเปลี่ยนเสร็จเรียบร้อยเราก็ลองไปวิ่งเขี่ยจูนดูนะครับ แล้วก็ ผลออกมา รู้ได้เลยครับ มันมันมาตามรอบมันแหละ ถ้าท่าน หาคำตอบเรื่องนี้อยู่ว่ามันดีขึ้นหรือไม่ดีขึ้นสำหรับ Gen ทู นะครับ ผมว่าดีขึ้นแน่ๆนะครับ กับยาง step setup นี้นะครับ ปิดคลิปได้เลย ไปดูอย่างอื่นได้เลยนะครับ เป็นคำตอบที่ที่ดีที่สุดแล้วนะครับสำหรับผมนะครับ แต่ถ้าข้อมูลในเชิงลึก เอ่อเดี๋ยวเราจะให้ดูหน้าปัดเวลาเราไปวิ่งจริง แล้วเราเราเคลียร์ เคลียร์จูนน้ำมันยังไงนะครับ Shift Pro นี่จูนได้เฉพาะน้ำมันนะครับ ถ้ากล่อง Full Stand Next เท่าที่ผมเข้าใจนี่ก็คือมันจูนได้ทั้งองศาไฟและน้ำมัน แต่ที่นี่เราไม่ได้มีความรู้ขนาดนั้น เราจูนแค่น้ำมันยังไงให้มันขึ้น สามขีดสีเหลืองทุกย่านรอบก็พอนะครับ แล้วก็ค่าการดูน้ำมัน ดูค่า เอ เอฟ ต่างๆเนี่ย กับอุณหภูมิเนี่ย ตัวเนี้ยมันวิ่งได้ถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบองศาเลยนะครับ ที่ผมดูคุมอุณหภูมิไป แต่ว่าวิ่งจริงๆมันไม่ถึงหรอก หมายถึงถ้าคุณแช่ แปดพัน ที่ แปดพัน รอบนะเกือบเกือบ แปดพัน รอบไปตลอดเนี่ย เป็นระยะเวลาประมาณ สิบ นาทีไหมประมาณ ยี่สิบ กิโลอ่ะ เอ บี เอส มันจะโชว์แล้วนะครับ เอ บี เอส มันมันจะกระพริบ อาจจะเข้าผมเข้าใจว่าเซ็นเซอร์มันทำงาน ประมาณว่าเฮ้ย เอ บี เอส มันมันเตือนนะมัน มันวิ่งด้วยความเร็วสูงต่อเนื่องอย่างเงี้ยอุณหภูมิมันเกิน ผมคิดว่าเขาน่าจะตั้งโค้ดตัวนั้นไว้นะครับ แต่ถูกผิดยังไงผมไม่รู้นะ ผม ไม่ผมนักมั่วครับ เอาเป็นข้อมูลไว้ใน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 การจูนรถนะครับ ซึ่งในส่วนตัวแล้วผมอ่ะที่จูนรถแบบนี้นะครับ เอ่อผมไม่ได้ใช้ความเร็วสูง ผมใช้ความเร็วแค่ประมาณหน้าไมล์นิดอยู่ประมาณ แปดสิบห้า เก้าสิบ พอแล้วนะครับ แต่เครื่องรถมันไม่ได้เข็น อย่าลืมนะครับนี่มันโมเปดตัวเล็กแล้วมัน หนึ่งร้อยยี่สิบห้า cc ลูกมันแค่ ห้าสิบ มิลเองนะครับ ลูกมัน ห้าสิบ มิลมันน้อยมาก นี่คือลูกเดิมโรงงาน มันคือที่สุด setup สำหรับลูกเดิมโรงงาน ใช้งานในรอบที่พอสมควร อุณหภูมิที่พอสมควร ไม่มีอินเตอร์คูลเลอร์ไม่มี oil cooler อะไรใดๆ ระบบทำความเย็นอะไรนะครับ เป็นเสื้อลมปกติเรานี่แหละอ๋อตัวนี้มีมีเปลี่ยนกรองกรองอากาศด้วยนะครับ กรองอากาศผมเปลี่ยนประมาณตอนประมาณ สี่พัน โล สามพัน ไปปลาย สามพันเก้าร้อยเก้าแหละ ปีไป สี่พัน ก็เปลี่ยนเลยนะครับ น้ำมันเครื่องดี เอ่อ น้ำมันเครื่องดีคุณอุณหภูมิได้กรองอากาศได้นี่ก็คือใช้ยาวๆเลยนะครับ ตัวนี้คือสเปคนี้สเปคนี้ไม่ได้แรงที่สุดนะครับ ไม่ดี ไม่ได้จัดจ้านที่สุดนะครับ แต่ว่าเป็นผมว่าเหนียวอ่ะตัวนี้เหนียวอ่ะ เราหนึ่งเราเน้นเหนียวสอง service ง่ายนะครับ ไม่ต้องทำอะไรกับมันเยอะ แล้วก็ดูแลรักษาง่าย มีข้อมูล ในในการรวบรวมข้อมูลในการจูน น้ำมันถ้าหนาเกิน มันก็มันก็เปลืองด้วยนะครับ แล้วก็ มันคุมอุณหภูมิได้จริงอยู่ แต่ว่า ถ้าบางเกินเนี่ยพังแน่ บางเกินคือน้ำมัน น้ำมันบางเกินเนี่ย มันจะมีเรื่องปัญหาเรื่องอุณหภูมิ แต่คำนั้นว่าน้ำมันหนาน้ำมันบางต้องไปดูว่าแคมคุณคายขนาดไหนนะครับ ท่อไอเสียคุณคายพอไหม แล้วก็ที่ผมไม่ไปเกิน แปดพัน รอบเนี่ย เดี๋ยวผมให้ดูในในใน footage ที่วิ่งนะครับ แล้วผมจะชี้แจงว่า แปดพัน รอบเนี่ย เอ่อปั๊มติ๊กตัวนี้มันมันจ่ายน้ำมันไม่พอแล้วนะครับ มันจะมีข้อมูลของเรื่องเอ่อ injection in injection out นะครับ ค่า flow rate ของมันนะครับ คือไป แปดพัน รอบไปไปได้ แต่เพียงแต่ว่าถ้ามันจะกลายเป็นน้ำมันบางอีกนะครับ เพราะน้ำมันบาง ลูกเบรก ถ้ามันเบรกบนแสดงว่าน้ำมันบาง ถ้ามันเบรกล่างแสดงว่าอุณหภูมินะครับ กับปั๊มน้ำมันเครื่องคุณมีปัญหา แต่นี่มันข้อมูลไปไปอีกอีกแบบหนึ่ง คือถ้ามันมันเบรกอย่างนั้นน่ะ เราแก้ไขอะไรไม่ทันแล้วนะครับ มันมันต้องไปจูน โอ้ต้องมันต้องรื้อรถแล้วอ่ะ อย่างนั้นนะครับ มันจะเป็นเรื่องใหญ่ เดี๋ยวผมให้ดู footage ที่ผมวิ่งเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะบรรยายขัดเสียงเข้าไปในนั้น น่าน่าจะเข้าใจไปพร้อมกันอยู่นะครับ
หน้าจอในตัวนี้นะครับจะเป็นหน้าจอหลักของตัว Shift Pro นะครับ เอ็น เค
ผมยังไม่รู้
ตัวจูนนิ่งนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูหัวคันเร่งในตอนแรกก่อนนะครับว่า
แรกนะครับ
เอ่อเวลาน้ำมันบางมันแกรกยังไงนะครับ อันนี้ผมเข้าไปใน injector จูนนะครับ ไอตัวที่ผมไฮไลท์เนี่ย มันคือเส้นของกราฟนะครับ มันจะเดินจากซ้ายยกขึ้นไปขวาต่ำซ้ายสูงขวานั่นแหละครับ คือกราฟปกติที่
การใส่
ที่ที่เรารู้กันแหละเนาะ เราพอจะนึกภาพออกนะครับ อีกตัวหนึ่งแถบบน แถบบนเนี่ยตั้งแต่ศูนย์ถึงสิบเอ็ดเนี่ยคือคือคือเลขของรอบเขานะครับ เลขของรอบเขา
จะลองดูไปพร้อม
จะแสดง รอบต่างๆในการใช้งานนะครับ ตัวนี้เราต่อ Connect กับโทรศัพท์มือถือเราโดยตรงเลยนะครับ มันมัน Shift Pro นี่มันมันสามารถจูนได้ real time อย่างที่ผมบอกแหละครับ บรรทัดที่สองซ้ายมือนะครับ มันจะเป็น injector in อันต่อมาคือ injector out คือแสดงผลของ ค่าน้ำมันค่า flow rate ที่ปั๊มติ๊กมันทำงานส่งมาที่ยังหัวฉีดได้นะครับ อันตรงกลางนี่คือ injector gain ผมไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะครับ ล่างจาก injector gain คือ injector duty นะครับ คือเปอร์เซ็นต์การทำงานของ ตัว หัวฉีดนะครับ ว่ามันทำงานไปกี่เปอร์เซ็นต์แล้วเหลือกี่เปอร์เซ็นต์ ส่วนใหญ่จะไม่ มันเอาอยู่ครับ หัวฉีดเดิม อันนี้คือหัวฉีดเดิมวาล์วเดิมนะครับ ขวามือที่เป็นแถบแดงๆเม็ดสีเหลือง สีเขียว ขวาจะเป็นสีน้ำเงินครับ สีสีฟ้าสีน้ำเงินนี่อันนี้คือหน้าหน้าหลักของตัวนี้ หน้าที่หลักคือเราจะดูตัวนี้นะครับ อันนี้คือแถบ เอ เอฟ นั่นแหละครับ คือแถบค่าการเผาไหม้การจุดระเบิดในในในห้องห้องเครื่องห้องการเผาไหม้เขานะครับ ล่างลงมาเนี่ยคือแถบใหญ่สุดนี่คือตารางบอกตำแหน่ง ไอ้กลมๆที่กำลังวิ่งอยู่นี่คือตำแหน่งของคันเร่ง ในตารางนี้นะครับ คือตำแหน่งคันเร่งว่าเราเปิดไปกี่เปอร์เซ็นต์แล้วหัวฉีดทำงานอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ หน้าจอที่ผมอยากให้ดูตอนนี้คือความเร็วผมเนี่ยไป เก้าสิบ แล้วนะ แต่ว่า จี พี เอส เนี่ย จี พี เอส เนี่ยครับผม แมวมากวนตอนผมอัดเสียงนิดหน่อยนะครับเอ่อ จี พี เอส เนี่ยมันขึ้นอยู่ แปดสิบ กิโลเมตรเองนะครับ บนบนบนแถบ เอ เอฟ เนี่ยนะ แปดสิบ กว่า จี พี เอส น่ะจะอ่อนกว่าอ่อนกว่าหน้าไมล์อยู่แล้วประมาณ สิบ ถึง สิบ กว่านะครับ เพราะว่าหน้าไมล์เราถ้ามันเอาเป็นตัวกลางไม่ได้นะครับ เพราะว่าบางคนใส่ล้อเล็กล้อใหญ่ไม่เท่ากันนะครับ ของผมหน้า สองเจ็ดห้า หลัง สามร้อย นะครับ มันก็ไปเทียบกับคนที่ใส่ยาง สองร้อย มันก็ไม่ได้นะครับ แต่ว่ามุมกล้องผมถ่ายมาแค่นี้มันไม่เห็นมันไม่เห็นหน้าปัดนะ ไอ้ข้างล่างคือตัว step บวกลบ เวลาเราจะจูนเนี่ยเราเราเรามาดูตรงนี้นะครับ มันจะมีเรื่องของ number เรากดเป็นเลขได้ interpolate ก็คือเรากดเอาค่าเฉลี่ยได้ เรากดโหลดจากไฟล์ต่างๆได้ แล้วก็ตัว send นี่คือกดจูนนะครับ ตัวอย่างคันเร่งนะครับ ตอนนี้เราเปิดมาที่ เจ็ดพัน กลางๆเนาะ เจ็ดพัน ประมาณ เจ็ดพันหกร้อย นะครับ ตัวเม็ดสีเทามันก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ ถ้าเกิดเราตรงไหนที่มันเป็นมันหนาไปมันบางไปเนี่ยเราเราเราจูนให้มันเสร็จในหน้าตะกี้ได้เลยนะครับ ผมกลับมาหน้าหลักนะครับ เพื่อจะให้ดูจอแสดงผล แปดสิบเจ็ด แปดสิบหก แปดสิบเจ็ด นี่คือความเร็ว จี พี เอส นะครับ รอบมันก็จะขึ้นมาเป็นเลข เจ็ดพัน กว่าๆเนาะ ในหน้าจอตัวนี้มันจะมีมันจะมีเรื่องของขวามือล่างนะครับ มันจะเป็นเรื่องของอุณหภูมิเอ่อ temperature นะครับ ตอนนี้อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า องศาเซลเซียสนะครับ หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด เราเริ่มวิ่งจากตะกี้เนาะ ประมาณ แปดสิบแปด นะครับ วิ่งมา ส่วนด้านบน injector in และ injector out เนี่ย มันจะขึ้นมาอยู่บรรทัดที่สองแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะสลับหน้าจอไปเป็นสีดำ จะได้จะได้เห็นง่ายๆกว่านี้นะครับ หน้านี้เราจะดูเราจะดูอยู่สองตัวนะครับ ถ้าว่าเราจูนแล้วมันไฟเหลืองมันครบแล้วนะ หมายถึงไฟเหลืองมันครบสามดวงนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งขวามือสุดนะครับ เป็น โวลต์ โอ ทู นะครับ มันจะเป็นเลข ศูนย์จุดหกแปด ศูนย์จุดหกเก้า วี ตัวนี้นะ ตัวนี้สำคัญนะครับ หน้าจอตัวนี้ เราพูดถึงตัวนี้ก่อนแล้วกัน เราจูนตัวนี้เนี่ย ให้มันขึ้นสามเหลืองก่อน แล้วเรามาดูตัวนี้นะว่า โวลต์ โอ ทู เราเนี่ยมันอยู่ในระหว่าง หกสิบสี่ คือ ศูนย์จุดหกสี่ ถึง ศูนย์จุดหกเก้า นะครับ อันนี้คือเป็น right at the money ของ ตัวเลขนี้เลยนะครับ ตรงๆ ถ้ามากกว่านี้มันจะมันจะเป็นสีเขียวนะครับ ถ้าน้อยกว่านี้มันก็จะไม่ขึ้นเต็มเต็มเต็มเหลืองแล้ว แต่ว่าเหลืองยังไงให้มัน perfect ที่สุด คือจุด peak ที่สุดคือประมาณ ศูนย์จุดหกสี่ ถึง ศูนย์จุดหกเก้า นะครับ อันนี้ผมขึ้นเป็นหน้าจอสีดำมาแล้วเนาะ เนี่ยครับ injector in บรรทัดที่สองครับ out นะครับ ถ้าสังเกตดูผมวิ่งอยู่ แปดพัน รอบใช่ไหมตอนนี้ประมาณ เจ็ดพันเก้าร้อย ผมวิ่งอยู่ประมาณแค่นี้แหละ ผมวิ่งไม่เกินเนี่ย หน้าไมล์ตอนนี้มันขึ้นไปเป็นร้อยรู้สึกจะเป็นร้อยห้ากิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วครับ แต่ว่า จี พี เอส มันอยู่แค่ แปดสิบกว่า เก้าสิบ ปลายๆนะครับ ประมาณนี้หน้าไมล์ถ้าเอาหน้าไมล์มาคุยกันโอ้ผมก็ใช้ได้เหมือนกัน กลับมาที่ injector in นะครับ และ injector out ให้ดูสอง ซ้ายขวาเนี่ยคู่กันไปด้วยนะครับ สังเกตไหม in มันไม่เท่ากันกับ out นะฮะ มันจะมันบ่งบอกได้ว่าปั๊มติ๊กเรามันไม่พอนะครับ ปั๊มติ๊กเรา ทำงาน flow rate มันไม่ทันนะครับ แต่ปั๊มติ๊กเดิมคือพูดง่ายๆมันไปแปด แปดพันเกิน แปดพัน ได้ไหมก็ได้ วิ่งประมาณนี้ได้ไม่มีปัญหา แต่เพียงแต่ว่าอยากให้ perfect กว่านี้คือไปเปลี่ยนปั๊มติ๊กนะครับ ปั๊มติ๊กของทาง เอ็น เค ก็มีนะ เป็นยี่ห้ออื่นก็ได้ เพราะว่า เอ็น เค ไม่ได้เป็นสปอนเซอร์ผมนะครับ อันนี้ผมเสียตังค์ ทำเองนะครับ แต่ว่า ดูเรื่องข้อมูลดีๆด้วย ปั๊มติ๊กบางตัวมัน flow rate มันดีจริง แต่เพียงแต่ว่ามันกินโวลต์กินแอมป์ไหม กินวัตต์ไหม เดี๋ยวไอตัวมัดไฟตัวนี้ทำของเราเนี่ยมันทำงานไม่พอด้วยนะครับ ต้องไปดูนะครับ flow rate สูง ต้องไปดูอัตราการสิ้นเปลืองนะเดี๋ยวเดี๋ยวดีไม่ดีวิ่งไปแบตหมดอะไรเงี้ยครับ มันไปกินแบตเกิน แต่ มันไม่รู้มันจะเป็นอย่างที่ผมคิดหรือเปล่านะ แต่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 ก็ต้องดูข้อมูลเรื่องนี้ด้วยนะครับ ดู โวลต์ โอ ทู เห็นไหม เวลาเราจูน perfect เนี่ยมันจะอยู่ประมาณนี้ จูนผมจะจูนให้มันติดติดน้ำนิดนึงนะครับ เพื่อความเหนียวและความทนทาน แล้วก็ engine temperature นะครับ อุณหภูมิของเครื่องนะครับ นี่อยู่ หนึ่งร้อยสี่สิบแปด หนึ่งร้อยห้าสิบ องศานี่เอง ใช้ได้เลยนะ แล้วนี่ผมวิ่งมาตลอดนะครับ ตัวเทปนี้คือ uncut เลยนะ ที่อยากให้ดูคือเราจะได้เห็นไปพร้อมกันนะครับ คือเราวิ่งยาวๆ แช่ยาวๆเนี่ย ดูว่าอุณหภูมิอ่ะ ที่ผมพูด มาตลอดนะครับว่ามันจะแกรกอันเมื่อก่อนสเตอร์ตัวก่อนนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ นี้แกรกแล้วนะ แกรกหมายความว่าอุณหภูมิมัน มันมันมันรับไหวแหละ แต่เพียงแต่ว่า load ของของของกำลังรถเนี่ยมันมันไม่ มันไม่ มันไม่สมบูรณ์แบบเท่าไหร่นะครับ เรา มันเลยเป็นต้นเหตุในการที่เรา มาเปลี่ยนเอาสเตอร์ชุดนี้นะครับ สิบสี่ สี่สิบสอง มาใส่นะครับ โซ่ สี่สองแปด ผมน้ำหนัก เจ็ดสิบสอง นะครับ ในเทปนี้ น้ำหนักเทปก่อนนี้ผมหนัก เก้าสิบสาม นะครับ เทปนี้ก็ก็เลยจะได้ไล่ความเร็วขึ้นมาเยอะหน่อย ตัวเปล่านะครับ วิ่งตัวเปล่ากางเกงขาสั้น เสื้อยืดธรรมดา ไม่ไม่มีสัมภาระอะไรนะครับ เพราะว่าผมจูนตัวนี้ไว้เผื่อผมโหลดของไปด้วยประมาณสัก ยี่สิบ โล สามสิบ โล แต่ส่วนใหญ่ผมแบกไม่เกินไม่เกิน สิบห้า โล สิบสอง โลแค่นั้นแหละ แบกของเล็กๆน้อยๆนะครับ เผื่อด้วยนะครับ แล้วคือตัวนี้ผมผมจะยกเพื่อเข้า ยูเทิร์น แล้วนะครับ แล้วการ ยูเทิร์น เนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยผมจะ ยูเทิร์น เรา ยูเทิร์น ด้วยเกียร์สองนะครับ ตอนนี้อุณหภูมินะครับ เป็น หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า หนึ่งร้อยหกสิบ แล้วเนาะ ปกติมันจะต้องแกรกแล้วนะครับ ถ้าเป็นสเตอร์เดิมออกตัวม้วนมาแล้วออกตัวในเกียร์สองนะครับ เปิดคันเร่ง แต่ตัวนี้ไม่มีแกรกครับ แสดงว่ามันคุมอุณหภูมิได้ แต่มันจะไปเริ่มดังแกรกเนี่ย ตอนที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก องศานะครับ ที่ผมเก็บข้อมูลนะครับ เนี่ยเรามาดูเดี๋ยวผมกดไปให้ดูตรง Injector Tune นี่นะครับ ตรงหัวคันเร่งเราไปเปิดด้วยนะ เห็นไหมตรงเลขคันเร่งเนี่ยตรง เจ็ดสิบหก ที่ผม เจ็ดจุดหก ที่ผมไฮไลท์ไว้นะครับ อันนี้คือผมไป ไปเติมไปเติมมาหมายความว่าอย่าให้มันบาง การแกรกเนี่ยมันเกี่ยวกับเรื่องน้ำมันบางด้วย กับอุณหภูมิในตัวรถด้วย กับโหลดโหลดของรถมันไม่สมดุลกันกับสเตอร์ที่เราใช้นะครับ เนี่ยตรง สิบจุดศูนย์ อ่า สิบจุดสอง เนี่ย เราก็ไปเติมขึ้นได้นะครับ ถ้าเกิดมันแกรกแล้วเราก็ลองออกตัวบิดเร่งดู แล้วก็ดูไฟด้วยนะครับ ไอ้ดูไฟแถบ เนี่ยแถบ เอ เอฟ เขาเนี่ยครับ พยายามให้มันขึ้น มันขึ้นเต็มเต็มสามเหลืองนะครับ ถ้ามันท่วมไปสี่หน่อยก็ไม่เป็นไรไม่มีปัญหา แต่อย่าอย่าให้บางนะครับ พอเราจูน ตะกี้ผมในเทปมาตลอดเทปเราเราเราพูดถึงการ การเน้นกำลังที่ ที่ เจ็ดพัน ถึง เจ็ดพันห้าร้อย ถึง แปดพัน รอบเนาะ พอเราจูนในย่านที่เราแช่คันเร่งเยอะๆแล้วนะครับ เราก็กลับมาจูนตรงหัวคันเร่ง เก็บไปทีละย่านทีละย่านทีละเกียร์หนึ่งเกียร์สองเกียร์สามนั่นแหละครับ ก็เก็บจนกว่ามันจะสมบูรณ์แบบ แล้วผมส่วนใหญ่ผมจะแคปหน้าจอไว้นะครับ แคปหน้าจอแล้วก็ save save ไว้ เพราะว่ามันบางบางบางทีมันออกทะเลหรือว่าเราเกิดลบไฟล์ลบอะไร มันก็ยังยังอยู่ให้ให้เราเอาตัวเลขไปเติมได้นะครับ ตัวเลขที่ท่านเห็นในหน้าจอเนี่ย เดี๋ยวท่านสามารถแคปแคปไปนะครับ แล้วก็ไปไป calibrate ตัวเลขของตัวเองได้นะครับ เผื่อใครมาแล้วมันเป็นเลขมันศูนย์ทั้งหมดเลย บางคนซื้อชุดชุดไล่ข้างของ เอ็น เค หรือของที่ไหนเนี่ยมาทำเองนะครับ แล้วมันแล้วมันมันไม่รู้ค่าเริ่มต้นแบบไหนครับ เราไม่ได้ขึ้น dyno ขึ้นอะไรมาเนาะ อันนี้เรามีข้อมูลของ dyno มาด้วย เอ่อเรามีข้อมูลของเลขตารางคร่าวๆมา ส่วนใหญ่ผมใช้ความเร็วประมาณนี้นะครับ แปดสิบห้า G นะครับ จะ G นะ ไม่ไม่ใช่หน้าไมล์ หน้าไมล์มันขึ้นเป็นร้อยนะครับ ก็ประมาณนั้นนะครับ เป็นข้อมูลไว้สำหรับพี่ๆน้องๆของเรา ผมอาจจะคิดเอาเองนะครับว่าข้อมูลเหล่านี้จะเป็นประโยชน์สำหรับพวกที่ ใช้ ซี ที อย่างเราๆนะครับ เป็นโมเปดน้อยลูกเดิม ห้าสิบ มิล จูนแบบไหนให้มันปลอดภัยแล้วก็วิ่งได้ ถึกทนเหนียวแช่ยาวๆข้ามมลรัฐจากโอคลาโฮมาไปยังมิสซิสซิปปีโดยที่แบบไม่ได้พักรถเลยนะครับ วิ่งจากไวโอมิง ข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งของยูทาห์อย่างนี้นะครับ มัน ผมว่ามีประโยชน์นะ คือรถนะมันแรงแรงได้ครับ ถ้าคุณไปดันรอบ ที่สูงกว่าเนี่ยหนึ่งหมื่นรอบอย่างเงี้ย หมื่นสองพันรอบเนี่ยม้ามันมาแน่สิบสามตัวสิบห้าตัวอย่างเงี้ยครับ แต่มันถามว่ามันเหมาะไหมมันก็ไม่เหมาะหรอกครับ ไปให้มันพอดีดีที่สุดในจุดที่คุณยืนนี่แหละครับ พอแล้วเข้าใจรถเข้าใจมัน ถ้าคุณอยากวิ่งด้วยความเร็วไปหาสี่สูบเรียง สี่ร้อยซีซีขึ้นไป หกร้อยซีซีขึ้นไป มันมีให้เลือกในท้องตลาดเยอะแยะครับ ไม่ต้องมาขับโมเปด กระจอกกระจอกแบบนี้นะครับ แต่ด้วย ซี ที แล้วมันก็คือ ซี ที ครับ มันคือคือ Trail นะครับ เอกลักษณ์และเสน่ห์ในตัวของมันมีนะครับ โอเคครับ วันนี้แตงโมลาไปก่อนครับ จนกว่าจะพบกันใหม่ แล้วก็ ขับขี่ด้วยความปลอดภัยครับ ขับขี่ด้วย ความ ดีใจสุขใจในการขับขี่ปลอดภัยทุกเส้นทางครับ รถเหนียวรถดีรถวิ่ง ตรงใจเราอ่ะ แค่นี้เรามีความสุขแล้วนะครับ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ